และนี่ก็คือห้องเสื้อผ้าของบุ๋มค่ะ บุ๋มเป็นคนแต่งตัวไม่รัดพุงไม่รัดพุง เฮ้ยวิญญาณ
ถึงคิวยังคิวพี่หรือยังคิวพี่หรือยัง
ภารกิจในวันนี้ก็คือแต่งตัวให้พี่จัง
โอ้ ตอนคุยไม่ได้คุย ไซส์คุณบุ๋มมันคือไซส์ S แล้วพี่เนี่ยมัน XXL แล้วพี่จะไปใส่ยังไง
นี่ ว้าวว้าวเอาวิกด้วยดีกว่า เบสตอนอีฮะ เราก็ดูสวยเหมือนกันแต่งตัวอย่างเงี้ย
อย่างทุกวันนี้ไหม เสื้อก็ดีดยากใส่ก็ใส่แต่เสื้อดีดยากๆอุ้ยทำไมมันยากอย่างงี้ โอ้ยคุณบุ๋มไปไหนวะ บัวบัว มาดีดเสื้อสิ ไม่ไหวแล้ว